สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมและคุณผู้ฟังทุกท่าน วันนี้ KORAPI ขอนำเสนอ 9 ต้นไม้มงคล เสริมดวงรับทรัพย์ ควรหามาปลูกไว้ที่บ้าน ซึ่งต้นไม้มงคลเหล่านี้นะคะ เหมาะกับการปลูกในพื้นที่ที่อยู่อาศัยอย่างจำกัดค่ะ ยกตัวอย่างเช่น คอนโด อพาร์ตเมนต์ และก็ยังสามารถดูแลรักษาได้ง่ายๆอีกด้วยค่ะ จะมีต้นไม้อะไรบ้างนั้น เราไปรับชมและรับฟังกันเลยค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังด้วยนะคะ 9 ต้นไม้มงคล เสริมดวงรับทรัพย์ 1. ต้นสุภโชค สุภโชค หรือต้นเกาลัก เป็นไม้ยืนต้นเขตร้อน มีถิ่นกำเนิดแถบทวีปอเมริกาใต้ นิยมนำมาถักเป็นไม้แคระกระถาง เป็นต้นไม้มงคลโดยชื่อ เนื่องจากในภาษาจีนเรียกว่าเหยาเชียนสู้ ที่แปลว่าเรียกเงิน หรือเขย่าเงิน ส่วนในทางฮวงจุ้ยเชื่อกันว่า สุภโชคเป็นต้นไม้ที่ช่วยดูดเงินดูดทองเข้าบ้านหรือที่ทำงาน ถ้าหากปลูกไว้จะช่วยให้โชคดี มั่งคั่งร่ำรวยนั่นเองค่ะ ต้นสุภโชคนั้นนะคะ สามารถนำมาใส่กระถางปลูกในบ้านได้ค่ะ ลักษณะเป็นทรงพุ่มกว้าง 2-3 เมตร แต่กิ่งเป็นชั้นๆ เจริญเติบโตได้ดีในเขตที่มีอากาศอบอุ่น ทนต่อสภาพแห้งแล้ง ดูแลไม่ยาก เลี้ยงในบ้านได้ไม่ต้องโดนแสงมาก ชอบที่ร่มรำไร และอุณหภูมิปานกลาง ควรหลีกเลี่ยงการใส่ปุ๋ยในช่วงแรก 2. ว่านเศรษฐีเรือนใน นอกจากได้รับการยอมรับจากนักวิทยาศาสตร์ขององค์การนาซาว่าเป็นต้นไม้ที่สามารถช่วยดูดซับสารพิษในอากาศได้ ทำให้อากาศสดชื่นปลอดภัยได้เป็นอย่างดีแล้วนะคะ จุดเด่นของว่านนี้คือใบเรียวยาว ขอบใบสีเขียว และมีเส้นสีขาวอยู่ตรงกลางค่ะเป็นพืชที่ไม่ค่อยชอบน้ำ ควรรดน้ำเพียงสัปดาห์ละครั้ง และตั้งอยู่ในที่แดดรำไร ตามความเชื่อนะคะ ว่านเศรษฐีเรือนในนั้น มีคุณในด้านป้องกันภัยอันตราย เรียกโชคลาภและวาสนา โดยเฉพาะเรื่องเงินทองความมั่งคั่ง และยังเป็นต้นไม้ที่ใช้ในการเสี่ยงทายได้อีกด้วยค่ะ เชื่อกันว่าเมื่อใดที่ว่านออกดอกนะคะ ก็จะเป็นช่วงที่โชคชะตาวาสนาของเจ้าของเพิ่มพูน คิดทำการสิ่งใดในช่วงนั้นจะสำเร็จความปรารถนาทุกประการค่ะ หากเจ้าของลงมือปลูกในวันเกิดของตนเอง ก็จะยิ่งเป็นคุณกับผู้นั้นค่ะ เช่น ถ้าคุณเกิดวันอังคาร ก็ควรปลูกในวันอังคารค่ะ 3. ต้นกวักมรกต กวักมรกตเป็นไม้หัวขนาดเล็กนะคะ ลำต้นเรียวยาว ใบมีสองสี คือสีเขียวกับสีดำเงา และบางพันธุ์ก็จะมีสีด่าง จัดอยู่ในกลุ่มไม้มงคลที่มีความเชื่อว่า ถ้าหากปลูกไว้ในบ้าน จะช่วยเรื่องโชคลาภ กวักเงินกวักทองเข้าบ้าน และยังเป็นไม้เสี่ยงทายอีกด้วยค่ะ กล่าวคือ หากสามารถปลูกได้จนงอกงามจนมีดอก เจ้าของผู้ปลูกจะมีโชคลาภ นอกจากนั้นยังเชื่อว่าผู้ที่ปลูกจะโชคดี ปรารถนาอะไรมักจะสมหวัง กวักมรกตนะคะ สามารถปลูกเอาไว้ได้แทบจะทุกที่เลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในบ้านหรือนอกบ้าน จะห้องน้ำห้องนอนก็ได้ หลักๆนะคะ ควรปลูกให้โดนแสงแดดรำไร หรือแสงแดดจากหน้าต่าง นอกจากนั้นต้นกวักมรกตยังเป็นไม้ฟอกอากาศ ช่วยดูดซับสารพิษในห้องได้ด้วยค่ะ และถ้าใครอยากปลูกเอาโชคลาภก็ให้วางไว้หน้าบ้าน จะช่วยกวักเงินกวักทองเข้าบ้านค่ะ 4. ต้นใบเงินหรือต้นไม้สวรรค์ ต้นใบเงินหรือคัสซูล่า ต้นไม้สวรรค์เป็นต้นไม้ที่มีความหมายดีที่เชื่อกันว่า หากใครปลูกไว้ในบ้านจะช่วยนำความโชคดี ความมั่งคั่งร่ำรวย และความสำเร็จมาให้คนในบ้านค่ะ อีกทั้งในทางฮวงจุ้ยยังถือว่า ลักษณะใบเป็นรูปกลมมนของต้นใบเงินนั้น สื่อถึงเงินทองและสร้างพลังบวกภายในบ้านได้ด้วยค่ะ ลักษณะทั่วไปของต้นใบเงินก็คือ เป็นไม้อวบน้ำทรงพุ่ม กิ่งเรียบ ใบกลมหนา ผิวมันเงา สีเขียวหยก บางสายพันธุ์มีขอบสีแดง หรือสีเหลือง ออกดอกเป็นสีขาวอมชมพู ต้องการการดูแลน้อยมาก แต่อายุยืนยาว ทนแล้ง ทนชื้นได้เป็นอย่างดี และอย่าให้โดนแสงแดดจัดจนเกินไป รดน้ำเฉพาะตอนดินแห้งเท่านั้น 5. ว่านรวยไม่เลิก ว่านรวยไม่เลิกเป็นไม้อวบน้ำตระกูลเดียวกับกระบองเพชรนะคะ ลักษณะของใบจะนิ่มๆเหมือนยาง และด้านบนจะมีจุดสีสีเขียวเข้มบนพื้น ใบสีเขียวอ่อน เหมือนใบเป็นรอยช้ำ การดูแลรักษาง่ายมากค่ะ เพียงแค่ให้แสงแดดรำไรส่องถึงต้น และรดน้ำให้ชุ่มเพียงวันละ1ครั้ง ต้นรวยไม่เลิกนะคะ ถือเป็นหนึ่งในต้นไม้มงคล เป็นว่านมงคลที่ควรปลูกไว้ในบ้าน อีกทั้งเป็นไม้มงคลเสี่ยงทาย คือหากบ้านใดปลูกต้นรวยไม่เลิกแล้วออกดอก นั่นหมายถึงผู้ปลูกจะมีโชคลาภทางด้านการเสี่ยงโชค ตามความเชื่อนั่นเองค่ะนอกจากปลูกไว้ประดับบ้านแล้วนะคะ ยังเหมาะมากสำหรับพ่อค้าแม่ค้านักเสี่ยงโชค รวมถึงกิจการเจ้าของธุรกิจที่มีความสัมพันธ์กับการค้าการขาย หาเงินหาทอง ทำให้การค้าขายมั่งคั่ง ถูกหวยบ่อย นอกจากนั้นแล้วนะคะ ยังช่วยฟอกอากาศและกรองสารพิษภายในบ้าน และสำนักงานได้ดีอีกด้วยค่ะ 6. เงินไหลมา เป็นพันไม้เลื้อยที่มีเถายาว ลำต้นมีสีเขียวและกลมเกลี้ยง ใบเป็นแฉกลึกเข้าหาโคนใบ ส่วนปลายใบเรียวแหลม ซึ่งมีหลากหลายสายพันธุ์ และแต่ละสายพันธุ์จะมีลักษณะใบแตกต่างกันออกไปนะคะ พื้นใบมีสีเขียวปนเหลือง เชื่อกันว่าหากบ้านใดปลูกต้นเงินไหลมาไว้ประจำบ้าน จะทำให้ผู้ปลูกเกิดความมั่งคั่งร่ำรวย มีเงินมีทองใช้ไม่ขาดมือ ช่วยเรียกทรัพย์ ทำมาค้าขายดีคล่องตัว ตามชื่อของต้นไม้ แล้วยังช่วยเสริมบารมีให้กับบ้าน และคนที่พักอาศัยอยู่ภายในบ้านด้วยค่ะ อีกทั้งเป็นต้นไม้ฟอกอากาศอีกด้วย ในปัจจุบันนิยมนำมาปลูกเป็นไม้ประดับตกแต่งภายในอาคาร สวนหย่อม และภายในบ้านค่ะ 7. ต้นกวนอิม เป็นไม้ยืนต้นที่มีชื่อใกล้เคียงกับเทพเจ้าของชาวจีน และชาวไทยที่ให้ความเคารพบูชากันไปทั่วนะคะ เชื่อกันว่าต้นกวนอิมเงินกวนอิมทองนั้น เป็นต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ เพราะคนโบราณมักจะใช้ต้นไม้สองต้นนี้มาประกอบในพิธีบูชาเทพเจ้า เชื่อกันว่าเมื่อปลูกกวนอิมในบ้านจะเกิดความเป็นสิริมงคล นำผลให้มีฐานะดี เกิดความร่ำรวย ลักษณะของไผ่กวนอิมนะคะ มีวิธีการเลี้ยงคล้ายกับไผ่และอ้อย ชอบน้ำ ชอบแสงแดด ชอบความชื้น และสามารถเลี้ยงในบ้านได้ สามารถปลูกในกระถาง หรือใส่แจกันน้ำก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ 8. ว่านรวยล้นฟ้า ว่านรวยล้นฟ้าเป็นพืชในตระกูลอโกนีมา ดอกมีสีขาวออกเป็นช่อ แบบช่อเชิงลด มีกาบบริเวณซอกใบ มีถิ่นกำเนิดอยู่ในเขตร้อนทั่วๆไป หรือบริเวณเส้นศูนย์สูตรของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ตั้งแต่อินเดียลงไปถึงมาเลเซีย หมู่เกาะในประเทศอินโดนีเซีย และในประเทศไทย เดิมคนโบราณเรียกว่านชนิดนี้ว่า ว่านเขียวหมื่นปี หรือว่านขันหมาก ซึ่งได้รับการยอมรับให้เป็นราชาแห่งไม้ประดับ ปัจจุบันมีการพัฒนาสายพันธุ์ จนมีหลากหลายสีหลายชนิด และด้วยความที่คนไทยถือเป็นไม้มงคล จึงได้ตั้งชื่ออิงไปทางความหมายที่สื่อถึงโชคลาภ เช่น บัลลังก์ทองเศรษฐี กวักมหามงคล เฮงเฮงเฮง กวักเงิน กวักทอง เพชรน้ำหนึ่ง พาร่ำรวย โพมหามงคล บัลลังก์ทับทิม และว่านรวยล้นฟ้าค่ะ เชื่อกันว่าถ้าหากประดับหรือปลูกไว้ที่บ้าน จะช่วยเสริมสิริมงคล และโชคลาภให้กับผู้ปลูก 9. ต้นนางกวัก ต้นนางกวักเป็นพืชที่ไม่ทราบถิ่นกำเนิดแน่ชัดนะคะ แต่ได้รับความนิยมมาเนิ่นนานตั้งแต่สมัยโบราณ คนไทยเชื่อว่าต้นนางกวักนะคะจะช่วยเสริมทรัพย์ให้ร่ำรวย ช่วยกวักเงินกวักทอง และช่วยกวักโชคลาภให้เข้ามาในบ้าน ส่วนใหญ่นิยมปลูกต้นนางกวักไว้เป็นต้นไม้ติดสวน หรือปลูกใส่กระถางเลี้ยงภายในบ้านก็ได้ค่ะ อีกทั้งยังมีความเชื่อจากชาวจีนว่า หากปลูกต้นนางกวักไว้ จะทำให้เจ้าของบ้านมีอายุยืนอีกด้วย ส่วนการดูแลไม่ยุ่งยากนะคะ สามารถปลูกในบ้านได้ ไม่ชอบความเย็น ชอบแสงแดดรำไร ชอบความชื้นแฉะสูง แต่ไม่จำเป็นต้องรดน้ำบ่อยๆ อย่าลืมใส่ปุ๋ยทุก 3-4 เดือน และหมั่นลอกใบเก่าออกเมื่อต้นมีอายุมาก ขอขอบคุณข้อมูลดีๆ จากกรุงเทพธุรกิจ เป็นอย่างไรกันบ้างคะคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังทุกท่าน ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับ 9 ต้นไม้มงคล ที่ช่วยเสริมดวงรับทรัพย์ที่หลายๆท่าน คงอยากจะนำมาประดับบ้านไว้สักต้นกันใช่ไหมล่ะคะ หากคุณผู้ชมท่านใดปลูกไว้ที่บ้านแล้ว หรือยังไม่ปลูกหรือชื่นชอบต้นไม้ชนิดไหน อย่าลืมเขียนคอมเมนต์ด้านล่าง แนะนำและแสดงความคิดเห็นกันมานะคะขอขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามและรับฟังคลิปของเราจนจบนะคะ หากคุณชื่นชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ อยากดูคลิปต่อไปแน่ๆ รีบกดติดตามนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ